อันนี้เครื่องสามสูบนะครับซื้อมาใส่แมคโครนะซื้อมาใส่แมคโครแล้วไม่มีไดชาร์จเดี๋ยวเราก็จะติดตั้งไดชาร์จไปเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ เครื่องยนต์สามสูบสองสูบหรือว่าเครื่องยนต์ที่ใส่กับพวกงานเกษตรหรือว่างานรถแมคโครรถไถนาพวกนี้มันจะเป็นเครื่องยนต์รอบต่ำและก็ให้แรงม้าที่รอบต่ำเพื่อให้ประหยัดน้ำมัน ก็เลยจะใช้เครื่องพวกนี้อันนี้เป็นสามสูบยี่ห้ออิสกิ อิสกิเนี่ยก็คือตระกูลอีซูครับ แล้วก็จะมี พอซื้อมาซื้อแมคโครมามันไม่มี ไม่มีเครื่องไม่มีปั๊มเราก็จะมาใส่นี่ อันนี้ของมันนะเดี๋ยวเราก็ใส่แม่ปั๊มเนี่ย connect ข้างหลังไป ครับเดี๋ยวผมถ่ายทำทุกขั้นตอนให้ดูนะครับ สองตอนนะครับสำหรับรถแมคโครจะเป็นสองตอนแบบนี้บางทีก็มีสามตอนสองตอนนี้ทำงานหน้าที่ยังไงครับคือตอนหนึ่ง เนี่ยแล้วแต่วิศวกรจะออกแบบอันนี้อาจจะเป็นตัวขุดตัวยกตัวอะไรอันนี้ตัวเดินเพื่อ เพื่อให้มันทำงาน smooth ถ้าเกิดใช้ตัวเดียวเรากำลังขุดเนี้ยเดินด้วยมันก็แชร์มันก็รถมันก็กักกักเขาเลยแบ่ง แบ่งโซนกัน ถ้าเกิดอีกรุ่นหนึ่ง control ไฟฟ้าอาจจะมีต่อไปตรงนี้อีกอันนึง เป็นเอ่ออีกปั๊มหนึ่งไว้สั่งนู่นสั่งนี่ อันนี้เพื่อแยก section กันเขาเรียกสองตอน ตอนหนึ่งก็ไว้ทำงานยันยันนั้นเพื่อให้งานมัน smooth นะครับแล้วผมก็ต่อ ชนกับเครื่องอิสกินะครับสามสูบ เดี๋ยวผมตอนขึ้นแมคโครเลยผมถ่ายให้ดู